วัดกลับทางเดิม วันนี้ขึ้นกลับปาก
ฝั่งนี้สิ ตอนนี้จะบ่าย 2แล้ว นักท่องเที่ยวก็มีบางตามั่ง มาอีกกลุ่มหนึ่ง ไร่ชา 2,000 ตอนนี้ 7 โมง มีไกด์นำทางด้วย ตื่นแต่เช้าเลย ดอกซากุระตอนนี้ก็ร่วงหมดแล้ว เรามาช้าไป กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มดอกสีขาว ร่วงเร็วมาก เพราะช่วงกลางเดือนมีฝนตก แต่บรรยากาศก็หนาวเหน็บ อากาศก็หนาวเหน็บ ไร่ชา 2,000 ไม่มีหมอก และยังไม่เห็นแสงแรก แต่อากาศเย็นมาก อ้วน เอ้า ไปคาบอะไรมาอีกนะ ที่นี่คือไร่สตรอเบอรี่นอแล ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยว ชาวสวนบ้านนอแลกำลังเก็บอย่างเมามัน <laughs> นึกว่าหล่นหมดแล้ว แต่ที่นี่ยัง สดใหม่อยู่ ข้างบนมีจำหน่ายกล่องละ100 บาท ข้างล่างก็150หรือ200แล้วแต่เกรด ต่อไปเราก็จะไปสถานี ดอยหลวงอ่างขาง โอ้มีเด็กๆด้วย
150
150
ที่ว่าโอเวอร์อยู่
กล่องละ100กล่องเล็ก50โอ้โห เป็น สตรอเบอรี่ของโครงการดอยหลวงที่ปลอดสาร คือซื้อไปกินได้เลย ไม่ต้องล้าง
ใหญ่150ค่ะ
150
ค่ะเรียก50 บาท
แล้วส้มล่ะครับ
โอ้นี่3 โล 100ค่ะ
3 โล 100ไม่พลาด
คุณอ่ะเสะเลยเนี่ยนะจุเช่นมาที่300 350อ่ะ
แน่
มาที่บอกมาถือว่า
นับเงินกันรัวๆ
50 บาท มาที่บอกว่า อาเป้า
ดอกซากุระก็ ยังร่วงไม่หมดนะครับ ก็ยัง
มาที่บอกว่า
อยู่ราวๆ 70% ก็ดีหน่อย นักท่องเที่ยวมันมีบางๆบ้าง เข้าไปดูซากุระใกล้ๆครับ ต้นนี้นี่สดตลอดเลย มากี่ปีกี่ปีก็ดก ซากุระที่ดอยอ่างขาง
ตอนนี้สีสวยเลย เดี๋ยวเราก็ถ่าย อะไรครับ สีอะไรครับ
ดอยหลวงอ่างขาง นักท่องเที่ยวก็ เริ่มทยอยมาเยอะอยู่ วันนี้วันเสาร์ด้วยแหละ ตอนนี้3 โมงพอดี ต้นนี้ค่อนข้างจะสดใส ขอถ่ายวิดีโอไว้หน่อยสิ โอ้ยต้นนี้ เพิ่งจะบาน 100% ดอกยัง สดสดสด ต้นนี้โดดเด่นมาก แตงผักกาด น่ากินมากเลย นี่เขาว่าเหมือนจะทะเลาะกันละฟังโน้น ถ่ายรูปไม่ตรงใจ ไร่ส้มชมัยพร ผ่านมาทุกครั้งก็ไม่ได้สนใจที่จะเลี้ยวเข้ามา วันนี้สะดุดตามากเพราะว่ามันสุก เราเพิ่งสังเกต ชึบชึบชึบ ดกมาก กิโลกรัมละ50 บาท ก็ไม่ถือว่าแพงนะเพราะว่ามันสดจากต้น ข้างนอกกิโลกรัมละ3 โล 100จำได้อยู่ ระหว่างทาง โอ้ยเลนไหม ดกมาก สวนส้มชมัยพร มันย้อนแสง นักท่องเที่ยวก็แวะมาเรื่อยๆนะ สำเนียงเมื่อกี้รู้เลยมาจากไหน มันย้อนแสง